ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา รับชม นะวิธีการเกี่ยวทางเอ้ยไม่ใช่สิเกี่ยวปาล์มสูง นะไม่รู้กี่เม็ดเหมือนกันนะแปลงนี้สุราษฎร์หนึ่งนะเอาจะเป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็วันนี้วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสามนั่นเองเข้าปาล์มของในหัวเราอีกแล้วเช่นเคย <laughs> นี่ก็คือทีมงานใหม่ <laughs> ทีมงานใหม่มาเกี่ยว เห็นสภาพต้นแล้วไอ้ยะลังกะเลยนะเขาบอกได้คำนี้ว่าไอ้ยะลังกะเลยนะ เออแล้วจะเกี่ยวยังไง เอาเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเกี่ยวยังไงนะผมก็เกี่ยวไม่เป็นเหมือนกันเดี๋ยวจะ ก็เป็นแนวทาง สำหรับมือใหม่หัดเกี่ยวก็แล้วกันทางเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เกี่ยวต้องคมกริบๆนั่นไง บริษัทเกี่ยวเข้าได้นะร้านขายเกี่ยว ดูยากนะดูยากเหมือนกัน ชึบเข้าไป โอ้โหเกลียวโคตรคมเลยไหม ชึบทีเดียวอยู่นะ อุปกรณ์สำคัญนะครับ อุปกรณ์ในการเก็บเกี่ยวเนี่ยต้องกริบต้องพร้อมนะ ที่จะใช้งานนะครับนี่ดู ทีมงานใหม่ครับทีมงานใหม่ เปิดคลิปโดยทีมงานใหม่ เสียดายนะแปลงนี้ ยอดพับ เป็นสิบกว่าต้นเลยนะครับโอ้โหแบบช่วงหน้าแล้ง นะแล้วเราก็กระหน่ำใส่ปุ๋ยกันนะ ฝนฝนตกชุกดีแล้วก็ยังไม่กล้าใส่นะผมเนี่ย ไม่ดีมันต้องแต่งทางก่อนแปลงนี้ผมว่าจะพักแล้วนะรอทำลาย ปลูกใหม่ นะกำลังลังเลอยู่ว่าจะใส่ปุ๋ยดีหรือว่าจะรอทำลายนะ เพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะสูงแล้วเหมือนกันนะ ผลผลิตก็เยอะแปลงนี้ เนื้อที่เก้าไร่ได้เจ็ดตัน กว่าถือว่าโอเคนั่นแต่ว่า ไม่รู้คุ้มค่าปุ๋ยที่ลงไว้ป่ะ ถ้าจะลงรอบหน้าเนี่ยหรือไม่ก็ต้องพัก อาจจะต้องพักก่อนนะ ไปลงทุนแปลงเล็กก่อนนะ ตามวัยรุ่นดีกว่า สิบกว่าปี ยี่สิบปีได้ยังไม่รู้แปลงนี้ สูงนะค่อนข้างที่จะสูงอยู่ ให้ดูเขาเกี่ยวไงดูได้นะ ก็บางคนสอบถามมันก็มาว่าเออพันปาล์มสุราษฎร์เนี่ยซื้อไหนนะก็ชื่อบอกแล้วสุราษฎร์ ก็ลองมาแถวสุราษฎร์ดูนะแถวสุราษฎร์เนี่ยมีเยอะพันปาล์มนะผมตอบไปในคลิปเลยนะบางทีเราก็พิมพ์บอกไม่ถูกเหมือนกัน นะว่าเออจะซื้อไหนอะไรยังไงเนี่ย เพราะว่ามันมีร้านให้เลือกนะถนน สุราษฎร์นครเนี่ยมีร้านขายต้นปาล์มเยอะมากนะลองไป หาดูนะครับ นะถ้าให้ไปจองศูนย์วิจัยก็ มันก็ ก็ยากนะเขาไม่เปิดจองนะ ก็ลองหาร้านที่คุณถนัดดูก็แล้วกันนะ มีเยอะแยะนะสุราษฎร์สุราษฎร์หนึ่งสองเจ็ดเก้าอะไรพวกนี้นะลอง ลองดู ลองดูลองดู ทางเยอะถ้าแปลงนี้ คนคนเกี่ยวมาเห็นไหมโอ้ทางเยอะใช่ไหม ทางเยอะใช่ได้นะ ที่อื่นเกี่ยวทางเท่าไหร่ลองคอมเมนต์กันดูนะที่นี่ยี่สิบนะถามกันแล้วเมื่อกี้ยี่สิบบาทต่อต้นถ้าขนาดต้นแบบนี้นะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะ ลองชั่งน้ำหนักดูว่าควรที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้ โอเคเราดูต่อไป งามยอดพับ แปลงเนี่ยยอดพับค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะมากนะครับ ยอดพับยอดหัก มันแรงแรงจัดนะแรงเนี่ยไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเลยนะ ตายได้นะเนี่ย ปุ๋ยมันแรงเกินนะที่เราใส่ นี่ก็หัก สภาพต้นค่อนข้างที่จะแย่ยากที่จะ ฟื้นฟูในเวลาอันสั้นนะครับต้องรอ รอ ก็มาเดินดูไม่เห็นมีทลายเลยวะ นะต้องมีมั่งนะต้องมีมั่ง เห็นแปลงแล้วตกใจเลยก็บอก เห็นแปลงแล้วตกใจแล้วว่าทลายอยู่ไหนไอ้น้อง อ๋อนี่เจอแล้วหนึ่งทลายนะมันใหญ่โตแปลงนี้ทำดีเนี่ยทลายใหญ่ยกไม่รอดนะยกไม่รอดเลยนะ <laughs> ต้องให้ลานยก นะครับแต่ว่านี่ทลายเล็กๆเดี๋ยวเรายกเองนะว่าได้มีตังไปทำบุญกฐินอีก เขางงว่าถ่ายถ่ายวิดีโออะไรนี่ถ่ายลง YouTube ถ่ายลง YouTube ไม่ต้องตกใจครับ <laughs> เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี เกี่ยวกับปาล์มเยอะช่วงนี้ ดูแต่รถนะครับดูปาล์ม นะ มันก็ นี่ระยะปลูกน่าจะ แปดจุดห้า นะรุ่นเก่ารุ่นเก่ารุ่นเก่าสุดแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวก็ เนี่ยลองคอมเมนต์กันหน่อยว่าปาล์มขนาดนี้เราทำลายดีหรือว่าใส่ปุ๋ยดี แต่ทลายมันใหญ่นะเสียดาย ถ้าจะทำลายไปเลยก็ มันก็ มันก็เสียดายเหมือนกัน แต่ว่า นี่ดู มันหักเยอะนะอ่ะมาพี่ก็มาแล้วเดี๋ยวให้เขาโชว์สัก ทลายสองทลาย ไม่ต้องตกใจครับสภาพต้นอาจจะดูแย่ แต่ทลายเต็มแก้แน่นอน เคียวก็นี่กี่เม็ดโอ้มีตะขอด้วยเคียวเขานะโอ้รู้จักทำไป เฮ้ยเออสงสัยเขาดูใน TikTok นี่เล่น TikTok ไหมเนี่ย <laughs> เออไปดูใน TikTok ได้เลยนะนี่ ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวเชียวนะนี่มีกงมีขอด้วยนะโอ้ดูไว้แล้ว ขอหลังขอหลังนะสงสัยดูหน้าบ่าวอะไรหน้าแคนแคนแดนใต้แน่เลยนะ <laughs> มีเยอะนะช่วงนี้เกี่ยวกับปาล์มสำหรับมือใหม่เนี่ยผมมองว่าศึกษาไว้ดีนะดี สำหรับใครที่จะประกอบอาชีพ นี้นะครับต่อไป ยางก็น่าจะลดลงเยอะมากเพราะก็เพราะเออ แถวขนอมเนี่ย เขาล้มต้นปาล์มเอ่ยต้นยางกันเยอะแล้วนะครับต่อไปก็ปาล์มแหละน่าจะมาก ปาล์มกับทุเรียนนะครับ
อืม ยังไม่ได้ตอนนี้
อืมยางเดี๋ยวก็น่าจะปรับแล้ว นะกี่โล <laughs> บอก เมื่อก่อนโลเป็นร้อยนะเดี๋ยวนี้สี่โลร้อย <laughs> สี่โลร้อยก็ไม่ถึงนะ ของในหัวเราก็มีเหมือนกันแต่ว่าก็ล้มทิ้งหมดแล้วนะเป็นปาล์มหมดแล้ว นะ ต้องปรับต้องปรับนะต่อไปปาล์มกับทุเรียนน่าจะ น่าจะมาแรง นะ เอาดูวิธีการตั้งเคียวไปเลย ดูยากนิดนึงนะ นี่ กริบกริบ ราคายางเนี่ยดีอยู่พักหนึ่งนะ แล้วก็ลงอีกนะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นสงสัยเจรจากับจีนไม่เป็นผลแน่เลยนายกเรา แต่ราคาปาล์มยังคงที่อยู่นะพอได้ใส่ปุ๋ย มืดว่ะ กล้องมัวอีก
ตอนนี้ไข่มุกน่าจะพันกว่า
<laughs> อ๋อนิยมใส่ไก่มุกนะฝั่งนู้นนะ
สามร้อยนะ
อ๋อ
พันสามร้อยสองร้อย ผมว่าถ้าเออเดี๋ยวมาไข่
ใส่ปุ๋ยสอบกระสอบเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบ
เรือ
ปุ๋ยที่รับรับจ้างใส่ไหมนี่
ซ้าย สิ
มาทำทุกอย่างจริงนี่ แล้วเขาอยู่เพื่อนบ้านเรานะขยันไอ้คนบ้านเรานี่นอน <laughs> เออเว้ย สุดยอดนะผมยอมใจเขาจริงๆเขาขยันนะ ทำทุกอย่างนะเนี่ยตัดหญ้าตัดอะไรด้วยไหมเนี่ย
ครับ
ตัดหญ้าด้วยนะเหมือนวงโคนแล้ววันนี้ก็ทำ มีเครื่องพร้อมไหมยะนี่ทีมงาน
เมื่อหมหมกรก็ตามอย่าง ตอนนี้
ยางไม่มีแล้วตัดปาล์มแทน
ไม่ ตอนนี้มาอยู่อยู่ไว้นี่เมื่อก่อนอยู่สุราษฎร์
เราอยู่สุราษฎร์ ฟังรู้เรื่องแล้วนะเพราะว่าเราสัมผัสเขาเยอะ <laughs> บางคนฟังไม่รู้เรื่องเลย คนไทยพูดภาษาเขาไม่ได้แต่ว่า นี่ต้องเรียนไหมหรือว่าฝึก
อยู่หลายปีอ่ะ
อยู่หลายปีนะ อืม
อยู่ประมาณสามสิบปีกว่า
อืม อังกฤษอะไรต้องพูดได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> นี่นี่เดี๋ยว
คนมนตอนนี้ไปนู่นมา ไป
อืม
ญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นก็ไปนู่น
ไปทำงานญี่ปุ่นด้วย บ้า
มา
เดี๋ยวนี้เกาหลีมาแรงนะช่วงนี้นะคนมอญไปทำ
ตอนนี้ เออเกาหลีก็ญี่ปุ่นมา
อืม
คนไปมาผู้หญิงกันนู่นก็ไปให้นู่นเยอะ
อืม นี่คุณจะโดนวะ เออ นะ หน้าหน้าได้มั้งนะลง YouTube ได้มั้ง ได้ไหมได้นะ เออ ช่วงนี้เขาสงครามอยู่ใช่ไหม คนมอญคนพม่า
อืม เยอะ
เขารบราฆ่าฟันกันโอ้โหโหดทั้งนั้นเลยเขายิงกันนะ
แต่ก็เรียง
กูจะลง YouTube ได้ป่าวะเนี่ย
นุ่มวี
อ่าได้การแล้วครับ ในหัวเล่นแล้วเล่นเล่นแล้วในหัวเล่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็ไปเลย ครับ อืม ต้องระวังนะไอ้พวก ต้นใหญ่ๆเนี่ยไอ้ หัวเนี่ยมันดีดใส่นะ หัวแตกก็มีนะเลือดอาบก็มีนะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะปองไอ้ปองทาง อันตรายนะอันตรายไม่ง่ายเหมือนกันนะต้องต้องต้องดูไว้เยอะๆนี่นี่นี่ใช้เขียวแล้วใช้คอแล้วใช้คอแล้วนี่ ร้อยครับร้อยสุดยอดจริงๆทีมานี้ นี่ อืม ดังกล็อก โอเคยาวเกินแล้วคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะลุ้นกันตัวนวลกันเลยทีเดียวถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเราไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้วพูดอาจจะไม่ไหลลื่นเหมือนสมัยก่อน นะเจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม